ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับทางรัฐบาลห่วงใยความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนบนท้องถนนครับโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เปิดเผยว่าทางรัฐบาลครับมีความห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็เป็นช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 เมษายนเลยครับโดยประชาชนส่วนใหญ่ครับก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวนะครับก็จะทำให้การจราจรบนท้องถนนมีความหนาแน่นครับและเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแนะนำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนออกเดินทางครับศึกษาเส้นทางอย่างละเอียดครับตรวจเช็คสภาพของรถยนต์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทก่อนและระหว่างการขับขี่ครับโดยทางรัฐบาลครับก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายนะครับมุ่งมั่นขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุตลอดทั้งปีเลยครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับก็ได้ห่วงใยความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานทุกภาคส่วนเลยครับอย่างเช่นกระทรวงคมนาคมฝ่ายปกครองทหารตำรวจเครือข่ายอาสาสมัครกลุ่มจิตอาสาและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานร่วมอำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีกำหนดการตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิต 2 นั่นเองครับในเย็นวันอังคารที่ 9 เมษายนนี้ทั้งนี้นะครับประชาชนก็สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมทางหลวงกรมการขนส่งทางบกครับและขอให้ประชาชนทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ